สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ สำหรับช่องส่องหวยนี่ก็จะเป็นช่องที่ หาสูตรคำนวณนะฮะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เอามาพิจารณา เอาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ ช่องส่องหวยนี่ก็จะ คิดสูตรนะฮะที่เป็นสูตรต้นฉบับ นะสำหรับวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นสูตร ปักหลัก ประเภทล่างอย่างเดียวเลยนะฮะ ก็ลองตามดูกันนะครับ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าช่องส่องหวยจะเป็นช่องที่ คิดสูตรมาเองทั้งหมดเลยนะฮะไม่ได้เอาสูตรของ ผู้หนึ่งผู้ใดหรือว่าของคนอื่นเนี่ยนะฮะเอามา ทำซ้ำเอามาดัดแปลงแก้ไข ทุกทุกชุดเลยนะฮะที่ ลง เป็นวิดีโอนี่นะฮะ ก็จะเป็นสูตรของต้นฉบับทั้งหมดเลยนะคิดเองทำเองสำหรับสูตรนี้ครับวันนี้นะฮะนี่นะฮะ ก็จะเป็น สองตัวนะชุดสองตัว สองตัวล่างครับลองดูนะฮะเน้นๆเลยนะฮะ เดี๋ยวไป ดูกันที่ ห้องคำนวณกันเลยนะฮะ สำหรับสูตรนี้นะครับ มาดูที่ห้องกันคำนวณกันนะครับ ก็จะเริ่มกันเลยนะฮะช่องส่องหวยนะฮะ ช่อง ส่อง หวย เป็นสูตรต้นฉบับนะฮะ สูตรต้นฉบับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดปักหลัก ปักหลักนะฮะล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวแล้วก็หางเดียวด้วยนะฮะ มาดูข้อมูลนะฮะล่างอย่างเดียว ชุดสองตัวหางเดียวนะฮะ ชุดสองตัว หางเดียว มาดูข้อมูลช่องกันเลยครับ ข้อมูลของสูตรเลยนะครับ ข้อมูลสูตรครับ มาดูหลักสิบครับ หลักสิบนี้ เราจะใช้ เลขหลักหมื่น ฮะ หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับบวกกับ หลักร้อย หลักร้อยบน ร้อยบนไปเลยนะฮะ หลักร้อยบน แล้วก็บวกกับ ร้อยหน้า ร้อยหน้า คอหนึ่งนะครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็บวกสิบหน้านะฮะ สิบของสามตัวหน้านะฮะครั้งที่หนึ่งนะฮะ ครับ มีเท่านี้ข้อมูลนะครับ ข้อมูลหลักสิบนะฮะเดี๋ยวข้อมูลหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยล่างนะฮะข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นหลักแสนนะครับ บวกกับ หลักพัน หลักแสนบวกหลักพันแล้วก็บวกหลักหน่วย บวกหลักหน่วย บน บวกหลักหน่วยหน่วยบนสองครั้งนะฮะ บวกหลักหน่วยบนสองครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยล่าง หนึ่งครั้งนะฮะ หน่วยล่าง มีเท่านี้ครับข้อมูลฮะ เดี๋ยวไปดูที่การคำนวณกันเลยครับแต่ก่อนจะคำนวณนะฮะก็ต้องเอา ข้อมูล ที่จะมาคำนวณเอามาลงก่อนนะครับ ข้อมูลของการออกรางวัลของงวดประจำวันที่สิบหกนะเริ่มจากวันที่สิบหกนะฮะ วันที่สิบหกเดือนเจ็ดครับ ข้อมูลสิบหกเดือนเจ็ดนี้ก็ รางวัลที่หนึ่งนะครับสอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ เลขท้ายสองตัวก็คือ สอง หกฮะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง เก้า เก้า ห้าครับ ใช้ข้อมูลเท่านี้นะฮะ แล้วก็มาดูของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือน แปดฮะ หนึ่งเดือนแปดนี้ก็เลขที่ออกก็คือแปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สองนะ สองตัวท้ายนะครับก็อยู่ที่ห้า ศูนย์นะฮะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้า สองแล้วก็ห้านะฮะ ต่อกันที่ งวดที่สิบหกเดือนแปดนะฮะ สิบหกเดือน แปดนะ เลขที่ออกก็คือ เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้านะเลขท้ายสองตัวอยู่ที่ หก สาม สามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่ง หก ศูนย์ แล้วก็สองฮะ มาดูงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้านะฮะ หนึ่งเดือนเก้า ผลการออกรางวัลก็คือห้าศูนย์ หก สามห้า หกนะรางวัลที่หนึ่งนะครับ สองตัวล่างก็คือสามหนึ่ง สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งครับ นะฮะหา งวดต่อไปก็คือ งวดวันที่สิบหกเดือนเก้า สิบหกกันยานะฮะ นี่นะฮะเขียนไว้รอเลยว่าจะมาตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ วิธีการคำนวณนะฮะ ตามสูตรนะครับก็คือสิบบวกหมื่นบวกร้อยบนบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งนะฮะ นี่เลยนะครับหลักหมื่นครับ อ่าอยู่ที่หลักหมื่นนะฮะ แล้วก็หลักร้อยบนนะฮะแล้วก็หลัก ร้อย ของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งมีสี่หลักด้วยกันนะครับ ลองบวกกันดูนะครับชุดนี้นะฮะ อันนี้หลักสิบนะฮะจะปักหลักเลยนะครับ สี่บวกเจ็ดบวกกับเก้าได้สิบกับเก้าได้สิบหก สิบหกบวกกับเก้าได้ยี่สิบห้าวางที่ห้านะครับตัวหลัง ตัวเดียวนะฮะยี่สิบห้านี่ฮะก็จะได้ห้ามาเทียบดูครับ ห้าตัวนี้ มันจะตรงกับห้าตัวนี้คือหลักสิบครับนี่นะฮะเป็นห้าของสองตัวล่างนี่นะฮะหลักสิบนะครับ ตรงนะฮะงวดนี้นะฮะ เอามาดูต่อครับงวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปก็การคำนวณสูตรนี้จะใช้ตำแหน่งนี้มันจะต้องอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะฮะ ของการคำนวณนะฮะ ก็คือหลัก อ่าหลักหมื่น นะฮะ หลักสิบนะฮะ ใช้หลักหมื่น หลักร้อยนะฮะหลักหมื่นหลักร้อยนะฮะวันที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลัก สิบของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะมีสี่หลักด้วยกันนะครับสำหรับหลักสิบ เท่านี้ครับ บวกกันเลยครับ หนึ่งบวกกับแปดได้เก้านะเก้าบวกกับห้าได้ยี่สิบเอ่อได้สิบสี่นะฮะ เก้าบวกกับห้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกสองได้สิบหกนะ วางที่หกครับ หลังตัวเดียวนะฮะเรามาเช็คดูครับเนี่ยฮะ ตรงนะฮะ หกนะครับหลักสิบนะฮะ มาหาหลักสิบอยู่ก็เข้าที่หลักสิบเดี๋ยวมาดูต่อครับงวดประจำวันที่ หาของหนึ่งเดือนเก้านะครับข้อมูลของสิบหกเดือนแปดนี่นะครับ หลักสิบครับ ใช้หลักหมื่นนะฮะ แล้วก็หลักร้อย ของรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับสี่หลักด้วยกันนะครับ คำนวณหลักนี้ครับ เก้าบวกกับแปดได้สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดบวกกับหกได้ยี่สิบสามครับวางที่สามนะครับ เช็คดูครับนี่นะฮะสามนะครับมันจะต้องมาตรงกับ สามตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะได้สามนะครับหลักสิบนะ ได้งวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าไปหางวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าครับงวดนี้เลยนะฮะงวดกำลังจะถึงนี่นะฮะ หาหลักสิบครับ ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้งแล้วก็หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ชุดนี้อ่า คำนวณได้เลยครับ ศูนย์บวกสาม ได้สามครับสามบวกกับหนึ่งได้สี่ สี่บวกกับสามได้เจ็ดครับวางที่เจ็ดเลยครับ นี่ฮะหลักสิบครับของงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้า ได้เจ็ดตัวเดียวครับ เพราะสูตรนี้จะหาตัวเดียวอยู่แล้วนะฮะ หลักสิบได้แล้วเรามาดูที่หลักหน่วยกันฮะ ว่าจะมาตัวไหนกันนะฮะ ข้อมูลนะฮะหลักหน่วยนะครับ ก็คือหลักแสน บวกหลักพัน หลักหน่วย อ่า มาดูตัวนี้นี่ สูตรนะฮะเดี๋ยวดูสูตรกันนะว่า หลักหน่วยบน เป็นหลัก หน่วย หลักแสนบวกหลักหมื่นแล้วก็หลักหน่วยบนนี่สองครั้งนะฮะถูกแล้วนะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับแสนนะฮะ หลักแสน บวก ไม่ใช่หลักแสนบวกหลัก หมื่นนะฮะ อันนี้เขียนผิดนะครับตัวนี้นะฮะ หลักแสน บวกหลักหมื่นครับสูตรผิดนะฮะ บวกหลักหมื่นนะฮะ เขียนไว้ในกระดาษแล้วมันผิดนะฮะ แล้วก็หลัก นี่ฮะ หลักหมื่น แล้วก็หลักหน่วยบนสองครั้ง หน่วยบนสองครั้ง แล้วก็มาที่หลัก หน่วยล่าง หนึ่งครั้ง สูตรมีเท่านี้นะครับ ลองดูกันนะครับจะออกมาตามที่เราคิดไว้หรือเปล่านะฮะ ก่อนที่จะไปบวกกันนะครับ สูตรตัวนี้นะฮะไอตัวที่เป็นสองขีดนะฮะให้เป็นขีดเดียวก่อนนะครับก็คือสี่บวกสี่ก็จะได้แปดนะฮะ มันจะได้ เป็นขีดเดียวแล้วนะฮะเป็นตัวเดียวนี่นะฮะบวกกันสองครั้ง สองบวกกับสี่ได้หกครับ หกบวกกับแปดได้สิบสี่นะครับสิบสี่บวกกับหก ได้ยี่สิบฮะวางที่ศูนย์เลยครับ ยี่สิบมีวางตัวหลังตัวเดียวนะฮะก็คือศูนย์นี่นะฮะเรามาเทียบดูครับเป็นหลักสิบไอ้หลักหน่วยนะฮะตรงไหมฮะหลักหน่วยนะครับนี่นะฮะหลักหน่วยก็จับคู่เลยครับตัวนี้นะฮะ ห้าศูนย์ครับ เห็นไหมฮะ ห้าศูนย์ตรงๆเลยครับ หลักล่างนะฮะปักหลักล่างนะครับ ล่างตรงๆนี่นะฮะ ก็เลขครับหาหาเลขปักหลักอยู่แล้วนะครับก็คือปักหลักล่างนะฮะ เดี๋ยวมาดูงวดต่อไปกันเลยครับ งวดต่อไปก็คือใช้สูตรเดิมนี่นะครับก็คือหลัก แสนหนึ่งครั้งนะฮะ บวกกับหลักหมื่น หลักหมื่นนะฮะไม่ใช่พันนะฮะหลักหมื่นนะครับแล้วก็หลักสิบ หลักหน่วยบนนะฮะรางวัลที่หนึ่งเนี่ยสองครั้ง แล้วก็หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งครับ บางทีสูตรคิดมาใหม่นี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เพราะมันก็ยังใหม่มากนะ เพิ่งทำเป็นครั้งแรกนี่ก็ยังอย่างนี้แหละฮะ แปด บวกกับเก้าก่อนที่จะ คำนวณสูตรตรงนี้ก่อนนะฮะมาบวกให้เป็นหลักเดียวกันนะครับก็คือสองบวกสองได้สี่ครับ มันจะได้เลขสี่ไปบวกกับตัวอื่นนะฮะ แปดบวกหนึ่งได้เก้าครับเก้าบวกกับสามได้สิบ อ่า มีตัวไหนผิดนะฮะ ชุดนี้ ห้าศูนย์เดี๋ยวนะฮะ มันมีอะไรผิดนะฮะ ก็ไม่ผิดนะฮะ เป็น แปดบวกกับหนึ่งได้เก้า เก้าบวกกับสี่ได้สิบสามก็วางที่สามเลยฮะ นะก็มาเทียบดูนะครับนี่นะฮะหลักหน่วยนะครับ เป็นสามนะครับ มันก็จะบวกได้ศูนย์ด้วยนะฮะศูนย์นี่บวกได้สามนะ เก้าอ่าแปดหนึ่งแปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับเก้าบวกกับสี่ได้สิบสามสิบสามบวกกับให้มันหมดหลักก่อนนะฮะสิบสามบวกกับศูนย์ได้สิบสามครับก็วางที่สามเลยนะฮะ จับคู่ครับ เป็นหกสามนะฮะ สับสนเองนะฮะนี่นะฮะหกสามครับมันก็จะเป็นเข้าตัวนี้นะฮะ เป็นหกสามนะฮะ เลขล่างครับนะฮะ ก็เข้าล่างนะฮะ มาดูงวดต่อไปครับอันนี้ปักหลักเลยนะฮะเป็นตัวเดียวเลยนะครับชุดเดียวสูตรตัวนี้นะฮะสูตรตัวนี้ใช้ชุดเดียวนะครับหาหลักหน่วยครับชุดนี้นะครับหลักหน่วยของงวดประจำวันที่หนึ่งในเก้านี่นะฮะโดยใช้ข้อมูลของประจำวันที่สิบหกเดือนแปดนะฮะ หลักแสนครับ หลักหมื่นครับ แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยบนสองครั้งนะฮะแล้วก็หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง นี่ครับสี่หลักเลยนะฮะ ก่อนจะบวกก็คือทำให้จากสองหลักให้เป็นหลักเดียวก่อนนะครับก็คือห้าบวกห้าเป็นสิบครับ ได้ศูนย์นะฮะสิบนี่ก็คือศูนย์ตัวเดียวนะฮะ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดครับสิบแปดบวกศูนย์อ่าก็ได้สิบแปดฮะ สิบแปดบวกสามได้ยี่สิบเอ็ดฮะ วางที่หนึ่งเลยครับตัวหลังตัวเดียวนะครับหนึ่งครับมาเทียบดูตรงไหมฮะ หนึ่งก็คือหนึ่งนะฮะตรงที่หนึ่งนะครับ จับคู่ตัวนี้ก็ได้สามหนึ่งฮะ สามหนึ่งมันก็ออกที่สามหนึ่งอยู่แล้วนะฮะงวดต่อไปงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้านี่นะฮะ สามหนึ่งครับล่างฮะ เราเน้นล่างอ่ะก็เข้า สูตรนี้ก็เข้าอีกหนึ่งงวดแล้วนะ สามงวดติดๆเนี่ยมาดูงวดที่สี่ครับจะมาหรือไม่มานะมาตัวไหน อลองไปดูกันครับนี่นะฮะหลัก แสนหนึ่งครั้ง หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักสิบล่าง เออหลักหน่วยล่างนะสองครั้ง แล้วก็หลักหน่วย หลักหน่วยบนนะสองครั้งแล้วก็หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง สับสนกันนะฮะ ก่อนจะบวกครับก็ทำตัวนี้ให้มันเป็น ขีดเดียวกันนะครับคือบวกกันให้มันจากสองตัวนี้มันเป็นตัวเดียวนี่นะฮะ หกบวกหกได้สิบสองครับ ห้าบวกศูนย์ อ่าได้ห้านะฮะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า แล้วก็บวกได้สองได้เจ็ดครับ เจ็ดบวกกันหนึ่งได้แปดครับวางที่แปดเลยครับ หน้าตาของงวดนี้ เจ็ดแปดครับจับคู่เจ็ดแปดครับจึงถือว่าเน้นตรงหลักนะครับในชุดนี้นะฮะ ตามสูตรนะครับมันจะเน้นตรงหลักเลยนะฮะก็คือแปดเจ็ดแปดครับ ยังไม่กลับนะฮะสูตรนี้ก็ยังไม่ไม่มีตัวกลับสักตัวนะฮะ ถูกไม่ถูกฮะขีดถูกไว้เลยนะฮะ ก็คือตัวเดียวครับ เจ็ดแปดฮะ เลขล่างครับ เจ็ดแปดเลขล่างนะฮะ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้า ตามสูตรครับเนี่ย สิบหกเดือนกันยาครับ หกแปดนะครับช่องส่องหวยนะฮะ สูตรของช่องส่องหวยเองครับชุดนี้นะฮะเราเอาไปพิจารณากันดูนะครับว่า จะชอบหรือไม่ชอบกันนะฮะ แต่สูตรก็คือสูตรนี่แหละครับมันก็มีช่องทางของมันอยู่นะฮะ มันก็ไม่แน่นะฮะอาจจะมาตรงๆก็ได้นะครับสูตรนี้นะฮะเห็นไหมฮะใส่สี่งวดติด สี่งวดติดๆนี่นะฮะ นี่นะครับ งวดนี้งวดที่ห้าครับว่าจะเดินต่อไหมฮะ ถ้าเดินต่อตัวนี้ก็สูตรตัวเดียวเลยนะครับลองเอาไปพิจารณา ลองเอาไปเสี่ยงกันดู ชอบก็ว่ากันไปนะฮะ ถ้าไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแนวทางนะเพื่อที่จะไปเทียบกับ ข้อมูล ของสูตรอื่นๆดูนะฮะ ก็มีหลายสูตรที่ออกมาแต่สูตรนี้ก็ ดูตัวเลขแล้วก็ดูดูดีนะฮะมันก็มีโอกาสที่จะมานะฮะ ก็อยู่ที่โชคที่ดวงแล้วนะครับจับถูกไม่ถูกนะฮะ ช่องส่องหวยนี่ก็ทำหน้าที่แค่ เอา ตัวเลขสวยๆชุดคำนวณตามสูตรนี่นะมาเสิร์ฟให้ดูนะฮะ ชอบก็ลองดูฮะ ก็ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสูตรของช่องส่องหวยที่คิดขึ้นมาทุกสูตรนี้ นะ คิดขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับไม่ได้เอาข้อมูลของ ผู้อื่นผู้หนึ่งผู้ใดเอามาดัดแปลง แก้ไข แล้วก็ทำซ้ำ นะครับเป็นสูตรต้นฉบับที่คิดขึ้นมาเองทั้งหมดครับ ยืนยันครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกท่านที่ ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับแล้วก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตาม อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะก็ลองติดตามดูต่อไปนะครับว่าวิดีโอชุดต่อไป จะเป็นชุดไหนต่อไปครับก็ต้องไปคิดค้นกันก่อนนะฮะว่า จะได้สูตรไหนมา นำเสนอต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ไม่มีนะฮะก็ยังไม่มีสูตรนะฮะก็เดี๋ยวไปคิดก่อนนะครับ โชคดีรวยรวยเฮงๆนะครับพบกันวิดีโอวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ